แพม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 สวัสดีคนไทยเกียรติได้ของการยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Daejim รายการที่ใครไม่เล่ผมก็แก่ทุกคน ฮันแน่ทุกคนอาจจะแปลกใจใช่ไหมครับว่าวันนี้ทำไมพี่หลวงมาแปลกๆวันนี้เราจะมาฉลอง หนึ่งพัน subscriber ฮู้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  เฮ้ยก็ให้ดีใจไม่ใช่โอนโอนเดี๋ยวมันมาเลย อ่าก็โทษทีครับผมลืมเอาเข้าเรื่องกันเลยละกันก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคนตั้งแต่วันนั้นศูนย์ subscriber มาจนถึงวันนี้ หนึ่งพัน subscriber ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยสนับสนุนผมมาตั้งแต่วันนั้นวันนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่จะพาทุกคนนี่มาดูวิวัฒนาการของพี่หลวงตั้งแต่เริ่มช่องมาใหม่ๆจนถึงณปัจจุบันนี้ว่าพี่หลวงเปลี่ยนแปลงมาอย่างไงแต่ถึงแม้ว่าพี่หลวงจะเปลี่ยนแปลงมากสักแค่ไหนแต่ในใจพี่หลวงก็ยังมีทุกคน ไอ้เหี้ยลังกะกำกุมบาดใจจริงๆแต่ทุกคนต้องสัญญากับพี่หลวงก่อนก่อนไปดูว่าอย่าเอามาหลอกพี่หลวงนะว่าว่าพี่หลวงเปลี่ยนไปพี่หลวงไม่ได้เปลี่ยนไปเข้าใจไหมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยไป
ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม เจ อาร์ Voice นะครับ เป็นครั้งแรกคลิปแรกนะครับ และไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายหรือเปล่านะครับ ที่ผมจะแคสเกม Free Fire ก็มาดูกันนะครับว่ามือใหม่แบบผมจะเป็นไก่ให้เขายิงหรือจะยิงไก่โชว์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่เป็นคลิปแรกนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไปดูกันครับ เราก็เริ่มเกมกันเลยนะครับ มาเลือกอาวุธกันเลย นี่ผมจะบอกทุกคนให้ทราบกันนะครับว่าผมเนี่ยในวงการนี้ผมคือมือวางนะครับ มือวางอะไรนั่นเหรอ มือวางอันดับเจ็บครับ เจ็บตลอดเลยครับ ไม่ว่ายิง ที่ไหนก็เจ็บตลอดเลยครับ เอาละครับ ผมว่ามันมันน่าจะอยู่ด้านบนนะครับ ผมเห็นแล้ว ยิงเลย นี่เนี่ย เป็นไงล่ะ มือไม่ใช่ธรรมดา มือพาการไง มือวางอันดับเจ็บไง เดี๋ยวผมอ้อมอ้อมด้านหลังมันดีกว่า แต่มันยิงสวนผมมานะสิ อ๋อ ดูบาฟ้ายังโอ้ร่วงแล้วครับร่วงแล้วร่วงแล้ว ไม่ร่วงไงมันรู้ไปสิครับ ใส่แม็กใส่แม็กก่อน ผมว่าจะอ้อมรอบเข้าไปข้างหลังนะครับ ผมชอบรอบหลังนะครับ
No.
แต่มันยิงมันยิงผมมาสิ เดี๋ยวผมต้องปั๊มยาก่อน โถ่ มึงไม่แน่นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปซ้ำนะครับ คนล้มเราต้องซ้ำ เอ้าชนะแล้ว ว่าจะไปซ้ำซะหน่อย
หวัดดีครับหวัดดี
ว่าดีฮะ
อ๋อโอเคครับนึกว่าไม่มีใครคุยอีกเมื่อกี้เจอตีอีกตีหนึ่งไม่คุยเลยตายกันทั้งตีเลย
ยังไงอะมันไม่คุยแล้วมันตายหรือไง
มันไม่ไม่คุยกันอ่ะมันไปคนละทางอ่ะ
สบู่เลยงั้น
อืมมันไม่นัดกันไง
สบายสบาย
พอตามจะไปไหนมันไม่ตอบไง
คนที่ไหนอะ
ฮะคนคนตกตีครับคนตกตี
สบายใจแล้วสบายใจแล้วกู
<laughs> สนุกครับสนุกกันอย่าเครียดอย่าเครียด
แม่นึกว่าคนสุพรรณนึกว่าคนสุพรรณ นึกว่าคนสุพรรณผมซูมื่นนะ <laughs> ผมคนซูมื่น
คน ผมคนตกตี <laughs> เล่นเล่นเอาจริงหรือว่าเล่นยังไงเนี่ยเครียดไหมเล่นเครียดไหม
ยังไงวะเล่นเอาจริงเล่นก็คือเล่นจริงเอาเอาจริงคือเอาจริงไง
อ๋อจริงนะ
ที่หนึ่งติดที่หนึ่งตลอดอ่ะมันที่หนึ่งไงแล้วมันมีเลขต่อท้ายอ่ะ
แล้วแล้วตานี้จะเอาที่เท่าไหร่
ที่หนึ่งแต่เลขต่อท้ายอะไรไม่รู้นะตาที่แล้วก็มีเทป
อ๋อ
มันยิงผ้าฟันเราตายเลย
อ๋อ
ไม่รู้มันไปแม้นมาจากไหน
เฮ้ยนี่ก็ นี่นี่นี่คนสุพรรณเหรอเนี่ย
ซูมื่น
อ๋อโอเคโอเค พี่น้องกัน
คนดัดจริต
<laughs> ผมคนทุกที่ครับไม่มีสังกัด
แต่มีต่างครั้งใช่ไหม
<laughs>
<laughs> No, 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 no.
อยู่อยู่ใกล้ปัตตลุงไหมอะ
ใครอะครับ
อยู่ใกล้ปัตตลุงไหม
ใครอะครับ
เบอร์สามอะ
ใครใครปัตตลุงที่หน่อย ไม่รู้จัก
หรือว่าปัตปัตปัตตาป้าก็ได้
ผมไม่ใช่คนตายนี่
ดูจากสำเนียงน่าจะเป็นคนเหนือ
น่าจะเป็นคนเหนือ
โหลโหลได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ฟังรู้เรื่องกันเนอะ
อ๋อผมปอกว้างรู้เรื่องนิดน้อยครับนิดนิดน้อยครับ
อ๋อจริงเหรอ
ครับ
ลงได้ลงได้ลงได้
ลงลงลงได้ทุกทีเลยครับ
นี่เดี๋ยวผมติดโควิดนี่มันติดติดป้านนี้กันไหมล่ะ
อ่าถ้าโควิดติดต่างสายเลนผมก็คงไม่รอดครับ
คนนี้แน่คนนี้แน่เล่นกลางเลยนะ คนนี้แน่เล่นกลางจับกัน
เอ้าความลับแตกแล้วแล้วผีอยู่ที่ไหนครับ
ผมอยู่ไอ้นู้นนี่ อะไรเขาเยอะเลยผมอยู่สมุทรสาคร
อ่าสมุทรสาครเลยนะขายของอยู่ในตลาดกรุงมาครับ
ไม่ครับผมจะกล้องจะกล้องเลยจะกล้องตลาดนั่นเลย
โอ้ยย่านี่ผมพบเจ้าของตลาดเลย
พลาดไหม
แล้วไม่บุญไม่ตายเลยแล้ว
ไม่ตายไม่ตายผมเป็นเฉยๆไอ้เกเป็นได้เลยอ่ะ
อืมอมตะรีรันการนะ
นั่นครับ
เฮ้ยไม่ปฏิเสธเลยอ่าถึงผีมีปืนนะยังอะครับ
ผมผมใจอีกทีครับ
อ๋อครับ
ผีอยู่ไหนในคุณอยู่ไหน
อ๋อผมอยู่กับเพื่อนกับเราสองคนนี่
เฮ้ยมีคนมีคนดิผมช่วยดีช่วยดีผมเบิดร่องครับ
ฮะอะไรช่วยช่วยอะไรช่วยคุณน่ะเอาแล้วคุณไปลงไหนอ่ะหนูนี่เพื่อนก็ลงตรงนี้คุณไปลงตรงนั้นเอาแล้วลงผิดที่ได้อย่างไร
มันเอาผมแล้วมันเอาผม
เอามันมันเอาคุณแล้ว
ไม่รู้ผมลงมามั่วๆเลยเนี่ย
บอกแล้วบอกแล้วว่าอย่าลงไกลเพื่อนไม่ควัง
No.
ขี้เลงผมต้องยิง
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยเองครับนะ
ขี้เลงขี้เลง
รอผมแป๊บเดียวครับเดี๋ยวผมไปช่วยเองครับ
ขี้เลงเดี๋ยวผมตีขี้เลง
อยู่แน่งๆอยู่ตินตินอย่ากระตุกกระติก
ขี้เลงผมเดี๋ยวนี้หมดเรียงขี้เลง
ครับเดี๋ยวผมไปช่วยเองเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
ได้ได้ครับห้าปีอะมึงผมวะ
อืมก็ปีไม่พอต้องการสิบปี
แตกซ่องแตกซ่องแตกร่อง
ไอ้ยาลังกะแม่คุณมันเก่งจริงๆเลยนะ
ผมวนไหมตัวหนาผมวนไหม
โอ้ต้องโหดอยู่แล้วเลยถ้าคุณไม่โหดแล้วผมนี่กระจอกเลย
สุดยอดสุดยอด
เออเรียกเก่งเรียกข้าเก่งเหลือเกินเรา อ่าผมพบรถแล้วครับผมพบรถแล้วเดี๋ยวผมขี่รถไปหาคุณนะครับผมมาแล้วครับเบอร์สองผมมาแล้ว
กี่เลงมาผมเร็วกี่เลง
ครับผมมาอยู่แล้วครับแต่ผมไม่มาแล้วคุณจะรถได้อย่างไรคุณก็ต้องมีผมคนเก่งอยู่แล้ว
ยอดจริงกี่เลงผม
อ๋อบ้านอยู่แล้วเลยผมมัน
ตู้หลบทางงานเร็วกี่เลงตู้หลบทางงานเร็วกี่เลงเออ
เอาเอาถูกหลบทางนั้นไม่เป็นไรอยู่กับผมนี่ปลอดภัยอยู่แล้วครับมือประการอยู่กับมือประการเออก็ยิงก็ยิงอืมเห็นไหมสายตาของพี่หลวง
กี่เลง
นั่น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 สายตาของพี่หลวงเอ็นแล้วเอ็นแล้ว
กี่เลงว่ามาก่อน
ไม่วันแม่วันมามาก
โอ้สุดยอดกี่เลงสุดยอดจริง
อ๋ออยู่แล้วครับอยู่แล้วไม่ต้องยม เอ้ยเอ้ยก็ยิงก็ยิงผมก็ยิงผมก็ยิงผมตอนที่ผมยิงคนอื่นโอ้ยเกือบตายไปเกือบตายเกือบเกือบโดนยิงโดนบอสยิงอ่ะยิงอ่ะแตก พี่หลวงกินยาก่อนนะครับนะพี่หลวงต้องกินยาให้เต็ม ถ้าพี่หลวงไม่เต็มแสดงว่าพี่หลวงบ้า เอาหรือเอา ช่วงนี้กินยาไม่ค่อยได้เขย่าขวดก็เลยคุ้งขังอยากจะฆ่าคน นั่นเห็นแล้วเห็นแล้วพี่หลวงจะฆ่ามันอ๋อยิงยิง แตกไหมครับแตกไหมเฮ้ยต้องยิงต้องเปิดหัวแล้วซะหน่อยปื้อ ไม่โดนโดนไล่นะครับโอ้ยเพื่อน ยิงของผมได้ยังไงอันนี้โอ้ยคุณไอ้ยาลังกาเลย
ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
คุณยิงของผมได้ยังไงผมยิงก่อนเอ้ยสักดัดไหมคุณ เฮ้ยเพื่อนเบอร์สี่เบอร์หนึ่งครับมีมีใครโอ้ยมีใครให้ผมยิงให้ผมยิงนะครับให้ผมยิงไอ้ยาคุณยิงไปเสียแล้วยาลังกาเลยไม่ทันคุณตึกที่เลยผมไม่ทันคุณทำไมผมไม่ทันคุณนะฝีมือผมก็เนื้อว่าคุณนี่ทำไมเนาะ เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วยิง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 ใครว่าที่มือพี่ลงไม่ดีนี่พี่ลงยิงให้เลยเห็นไหมพี่ลงยิงให้ดูนะครับอ้าวงาแตก เออก็ยิงพี่ลงก็ยิงพี่ลงวะก็ยิงพี่ลงเออเนี่ยพี่ลงยิงให้ดูนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมอ่าไปไหนวะเฮ้ยมันหายไปเหมือนกับพี่เลยเฮ้ยไปไหนแล้วครับนี่มันมันไปไหนนี่มันมันหายตัวได้ครับนี่โอ้ยตายเร็วได้ตัวได้ด้วย มามามาโผล่มาเลยยา แตก เป็นไงน้องนินแตกเลยใช่ไหม ก็จัดมาสักคนได้ไหมครับนะตัวใหญ่ๆเป่งๆเลย นี่คนนั้นไม่เอาครับคนนั้นผมไม่สู้ คนนั้นสู้ไปนะครับนะคนนั้นสู้ไม่ได้ครับผมนะแต่สู้แต่สู้คนนั้นนี่ตายเลย ผมไม่กล้าครับนะเดี๋ยวชื่อผมจะให้สับสูญ ยิง ยิงแตกแตกแตกครับผมแตก มันก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าผมคือใคร
No.
ไอ้ช่วงนี้นะครับนะมีคนเป็นก้าวอยู่นะครับนะลุงอะไรแล้วที่ที่ลองร้องเพลงนี้ครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมร้องให้ฟังนะ สันลุงบนกูเน้นเดางอยสัตว์ลุงคนนั้นต้องกตาลอยสัตว์ไอ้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 ไรอยู่นะ อืมเพลงเขาเสียแม่นเลยคุณอ๋อลุงพลเออผมจำผิดเออลุงพลนะครับนะลุงพลที่ว่าไอ้ที่ว่าเป็นไอ้นู้นไหมครับอ่าเป็นคนในสังกัดของ อาร์ อาร์ คิว อาร์เทน่าไหมครับเนี่ยผมมารู้ไปเลย มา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 ผมไปยิงไอ้พวกนู้นดีว่านะครับนะป้าแม่ป้าแม่เก้าเก้าซิงผมแล้วป้าแม่เก้าซิงผมแล้วนะเดี๋ยวผมไปยิงให้แม่เลยนะป้าแม่ทรพี มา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 ป้าแม่ทรพีกำลังจะมายิงทุกคนแล้วไหนอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนครับอืมไม่เจอไม่เจอไม่เจอครับไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับผมผมมี เอ็ม ซี เป็น เอ็ม ซี เลยนะ เอ็ม เค อะไรนี่ผมจ่ายไม่ค่อยเป็นนะครับนะผมเพิ่งมาเล่นนะครับ PUBG Mobile ตอนนี้ย้ายกายแล้วพอดีเล่น PUBG ไล่มานานแล้วประมาณยี่สิบสามสิบคลิปก็ขอบคุณ PUBG ไล่มากๆที่สร้างตัวตนผมผมขึ้นมาจากวันนั้นจนถึงวันนี้ถ้าไม่มี PUBG ไล่ครับนะก็ไม่มีผมแน่นอน บอกว่าผมนี่เมื่อก่อนนี่ผมไม่มีโทรศัพท์นะครับไม่สามารถมาแคสเกม PUBG Mobile ได้ก็ที่ติดตามผมตั้งแต่ PUBG Lite ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะผมจะมาอยู่ใน PUBG Mobile แล้วนะครับมาซิ่งสถิตอยู่ PUBG Mobile มันจะมีการเปลี่ยนแปลงกันยิ่งใหญ่แน่นอน เออผมไม่แล้วผมไม่แล้วผมไม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมยิงมันเองยิงนี่ไม่มี scope ยิงแบบไม่มี scope โอ้ยเอ้ยเอานอนทำไมอันนี้โอ้ มือไม่แบบนี้นะครับ มือไม่แบบนี้นะครับโอ้ แตก นี่ขนาดมือไม้นะครับนี่ไม่มี scope เป็นไหมเอ้ยมันเก่งจริงๆเลยเรา โมอีกแล้วนะครับโมอีกแล้วยิงได้โมทันทีเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมากทางนู้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปดูนะครับโอ้ผมลงแบบไอรอนแมนไปเลยไม่ใช่ธรรมดาผม เฮ้ยยิงยิงยิงเพื่อนผมนะครับยิงเพื่อนผมใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องรู้แต่แล้วว่าอย่ามายิงเพื่อนผมอย่ามาเยี่ยมเพื่อนผมนะครับนะ เอ้ยมันไม่รู้จะแล้วว่าผมนี่คือใครนี่นี่ผมมาจาก PUBG เลยนี่คุณต้องต้อนรับผมอย่างดีแล้วครับนะแล้วลูกกระสุนจะกาวหัวคุณทันทีอ้าเห็นแล้ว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 มันไม่มันไม่มันไม่รอดนะครับนะมันไม่รอดเอ้ยออกมาเลยเอ้ยน้องเน่นออกมาเลยออกมาเลยครับ
No.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงเพื่อนผมนะครับยิงเพื่อนผมนะครับเมื่อ แตก เออโดนซ้ำนัดโบนะเพื่อนลูกกระสุนเปล่าๆนะเอาลูกกระสุนไว้ให้คนอื่นดีว่านะครับนะมันเป็นเกมที่ว่าก่ายเกียรติก่ายเส้นบางทีก็หัวร้อนบางเป็นบางทีแต่ไม่หัวร้อนเท้าคนคนนี้หรอก อุ้ยไม่เล่งวะ แล้วสามคนนี่คือว่าแบ่งให้ผมสักคนนะครับเอานู่นนู่นเอานู่นมันยิงเม็ดเลวนู่นโอ้ยเกือบยิงเกือบเม็ดเลวเฮ้ยไอ้ผมนะครับตัวสุดท้ายนายผมนะครับ
No.
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์สองเบอร์สองอย่ายิงอย่ายิงนะครับเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อย่ายิงครับอย่ายิงก็ก็ก็ผมนะครับนะไอ้ผมได้ยิงสักครั้งนะครับไอ้ผมนี่ได้ไปตะไว้ลูกตะกัวไอ้มันสักนัดนึงนี่โอ้ ตายแล้วไม่เป็นไรนะครับวันนี้ถึงผมจะไม่ได้คิวตามที่คาดหวังไว้แต่ยังไงวันนี้ผมผมมาแล้วนี่คือการประกาศอิสรภาพว่าผมนี่จะมาใน PUBG Mobile ไว้เจอกันไอ้น้องนิน สำหรับคำคมวันนี้ก็เสนอคำว่ารักทุกคนรักตลอดไปเจ Daejim